สวัสดีครับ ขอต้อนรับสู่การพูดคุยเจาะลึกเรื่องน่าสนใจกันอีกครั้งนะครับ วันนี้เราจะดำดิ่งไปกับเรื่องราวของบุคคลสำคัญจริง ๆ นะครับ ท่านหนึ่งที่ทรงอิทธิพลอย่างมากต่อความคิด วัฒนธรรมของเอเชียตะวันออก นั่นคือขงจื๊อครับ ข้อมูลหลักที่เราจะคุยกันวันนี้ก็มาจากบทความวิชาการนะครับในสารานุกรมปรัชญาสแตนฟอร์ด ซึ่งนำเสนอภาพขงจื๊อที่น่าทึ่งซับซ้อนกว่าที่เราอาจจะเคยได้ยินมาคำถามสำคัญเลยที่เราจะพยายามหาคำตอบไปด้วยกันก็คือ ขงจื๊อที่เราพูดกันเนี่ยคือนักปราชญ์ตัวจริง หรือว่าเป็นแค่สัญลักษณ์ที่ถูกตีความ ถูกปรับเปลี่ยนไปตามยุคตามสมัยกันแน่
อืเป็นคำถามที่น่าสนใจมากเลยค่ะ เพราะว่าภาพของขงจื๊อนี่แบบว่ามันหลากหลายจริง ๆ นะคะ ไม่ใช่ภาพเดียวที่เราเห็นกันทั่วไป มีการตีความเน้นแง่มุมต่างๆ ไปตลอดประวัติศาสตร์เลย แม้แต่คำว่า Confucian ในภาษาอังกฤษเนี่ย ก็ไม่ได้หมายถึงแค่ตัวขงจื๊อหรือคำสอนดั้งเดิมเท่านั้น แต่ยังรวมไปถึงกลุ่มผู้เชี่ยวชาญพิธีกรรมที่เรียกว่ารูหรือจู ซึ่งมีมาก่อนขงจื๊อด้วยซ้ำค่ะ วันนี้เราจะพยายามเจาะไปที่แก่นปรัชญา โดยเฉพาะจากหลุนโอวีหรือ Analects ที่ถือกันว่าเป็นแหล่งสำคัญนะคะ แต่ก็จะดูข้อมูลอื่นๆประกอบไปด้วย เพื่อให้เห็นภาพรวมที่มันครบถ้วนขึ้นค่ะ
อ๋อ ครับครับเข้าใจแล้วครับ งั้นเราเริ่มต้นกันที่ตัวตนของขงจื๊อก่อนเลย แหล่งข้อมูลบอกว่าท่านมีชีวิตอยู่ในช่วงประมาณ 551 ถึง 479 ปีก่อนคริสตกาล เป็นยุคที่ราชวงศ์โจวกำลังอ่อนแอลง เกิดในแคว้นหลู่ ถึงแม้ฐานะทางบ้านจะยากจนลงหลังจากบิดาเสียชีวิต แต่ก็ยังพอมีพื้นเพทางสังคมอยู่บ้างนะครับ ท่านเริ่มมีชื่อเสียงด้านพิธีกรรมตั้งแต่ยังหนุ่มๆเลย แต่เรื่องตำแหน่งราชการนี่ดูจะสับสนไม่น้อยเลยนะครับ มีบันทึกหลากหลายมาก ตั้งแต่ตำแหน่งเล็กๆ อย่างคนดูแลยุ้งฉาง หรือว่าดูแลสัตว์เลี้ยง ไปจนถึงตำแหน่งสูงอย่างรักษาการอัครเสนาบดีในบันทึกของซือมาเชียน ดูเหมือนท่านจะพยายามเดินทางเสนอแนวคิดให้ผู้ปกครองแคว้นต่างๆนะครับ แต่ก็ไม่ค่อยประสบความสำเร็จเท่าไหร่
ใช่ค่ะ ชีวิตในช่วงหลังๆ ของท่านก็เลยหันมาทุ่มเทให้กับการสอนแทน ซือมาเชียนบันทึกไว้นะคะว่ามีศิษย์มากมายเลย ว่ากันว่าถึง 3,000 คนน่ะ โดยมีศิษย์เอกอยู่ 77 คน ซึ่งก็ถ่ายทอดความรู้ด้านพิธีกรรม แล้วก็คัมภีร์โบราณต่างๆ เช่น ซือจิงที่เป็นคัมภีร์บทกวี หรือซูจิงคัมภีร์ประวัติศาสตร์ค่ะ
แต่ประเด็นเรื่องแหล่งข้อมูลคำสอนนี่น่าสนใจมากเลยนะครับ ที่บอกว่าหลุนอวีอาจจะไม่ได้สะท้อนคำสอนทั้งหมด หรืออาจจะไม่ใช่แหล่งที่เก่าแก่ที่สุดเสมอไปอย่างนั้นหรอครับ
ถูกต้องค่ะ ตามธรรมเนียมเรามักจะยกให้หลุนหวี่เป็นหลักนะคะ เพราะเชื่อกันว่าศิษย์รุ่นแรก ๆ รวบรวมไว้ แต่ก็มีนักวิชาการอย่างเช่นจูเหวยเจิงที่ชี้ว่าหลุนหวี่เนี่ยเพิ่งจะมาได้รับความสนใจจริง ๆ ก็ในช่วงศตวรรษที่2ถึง1ก่อนคริสตกาลนี้เองทำให้เกิดคำถามว่า อ้าว แล้วบันทึกอื่น ๆ ในยุคใกล้เคียงกันล่ะ มันอาจจะสำคัญไม่แพ้กัน หรืออาจจะให้ภาพที่ต่างออกไปก็ได้นะคะ และที่น่าตื่นเต้นมาก ๆ คือการค้นพบทางโบราณคดีในช่วงไม่กี่สิบปีที่ผ่านมาเนี่ยค่ะ พบเอกสารเกี่ยวกับขงจื๊อแล้วก็คำสอนที่เกี่ยวข้องอีกมากมายเลย ที่เราไม่เคยรู้จักมาก่อน เช่น หลุนหวีฉบับที่อาจจะมีบทที่หายไปที่สุสานไห่ฮุนโห หรือตำราอย่างหรูเจียเจอเหยียนที่แปลว่าคำกล่าวของเหล่าหรู หรือข้อความเกี่ยวกับอี้จิงคัมภีร์แห่งการเปลี่ยนแปลงที่หมาหวังตุย แล้วก็อื่นๆ อีกเยอะเลยค่ะ สิ่งเหล่านี้มันบอกเราว่า หลุนหวีที่เรามีอยู่ตอนนี้อาจจะเป็นแค่ฉบับตัดต่อที่เน้นบางประเด็น เช่น เรื่องพิธีกรรม จริยธรรม การเมืองอะไรแบบนี้ทำให้การระบุแก่นแท้ดั้งเดิมจริง ๆ ของขงจื๊อนั้นแบบว่ามันยากมาก แล้วก็ยังเป็นที่ถกเถียงกันอยู่ค่ะ
โหฟังดูซับซ้อนกว่าที่คิดเยอะเลยนะครับ จากบุคคลในประวัติศาสตร์กลายเป็นเหมือนจิ๊กซอว์ที่ยังต่อไม่เสร็จเลย แล้วการที่ภาพลักษณ์ของท่านเปลี่ยนไปตามยุคตามสมัยล่ะครับ อันนี้น่าสนใจมากๆเลย
ใช่เลยค่ะ การตีความขงจื๊อนี่เปลี่ยนไปอย่างมากตามบริบททางสังคมการเมืองเลยนะคะ ในยุคจักรวรรดิจีน ท่านก็กลายเป็นต้นแบบผู้ปกครอง เป็นนักปราชญ์สำหรับข้าราชการ พอถึงยุคราชวงศ์ซ่ง แนวคิดขงจื๊อใหม่ก็ตีความท่านในเชิงอภิปรัชญามากขึ้นไปอีก พอไปถึงยุโรปยุคเรืองปัญญา นักคิดอย่างไลบนิซก็ยกย่องท่านว่าเป็นนักปรัชญาศีลธรรมที่ไม่ต้องพึ่งศาสนา แต่ในขณะเดียวกัน บางคนก็วิจารณ์ว่าท่านเป็นพวกไม่มีศาสนา หรือสนับสนุนเผด็จการไปนู่นเลยค่ะ
แล้วในจีนยุคใหม่เองก็ยังมีการตีความที่แตกต่างกันสุดขั้วอีกนะครับเนี่ย กลุ่มหนึ่งมองว่าคำสอนท่านเป็นรากฐานทางจิตวิญญาณของชาติได้เลย แต่อีกกลุ่มกลับมองว่าเป็นอุปสรรคต่อความทันสมัย ความเท่าเทียมไปเลย
ถูกต้องค่ะ การตีความที่มันผันผวนแบบนี้ สะท้อนวาระของแต่ละยุคสมัยได้เป็นอย่างดีเลย การศึกษาขงจื๊อจึงไม่ใช่แค่การอ่านข้อความนะคะ แต่ต้องเข้าใจประวัติศาสตร์ของการตีความควบคู่กันไปด้วย เพราะมรดกของท่านไม่ใช่สิ่งที่ตายตัว แต่เป็นสิ่งที่ถูกหยิบยกมาต่อรองความหมายอยู่เสมอ เหมือนเป็นกระจกสะท้อนสังคมในยุคนั้นๆด้วยค่ะ
โอเคครับ ชัดเจนเลยครับว่าภาพของขงจื๊อนี่มีหลายชั้นจริง ๆ ทีนี้เราลองมาเจาะลึกแก่นปรัชญาที่มักจะถูกอ้างถึงกันบ้างดีกว่าครับ เริ่มที่เรื่องหลี่ หรือพิธีกรรมที่ดูเหมือนจะเป็นหัวใจสำคัญเรื่องหนึ่งเลย ขงจื๊อขึ้นชื่อเรื่องความเชี่ยวชาญด้านนี้มาก ทั้งเรื่องพิธีการ ดนตรี แต่การเน้นย้ำให้ทำตามแบบแผนเป๊ะๆนี่แหละครับ ที่ทำให้บางคนมองว่าท่านเป็นพวกหัวโบราณยึดติดรูปแบบเดิมๆ อย่างที่เคยพูดกับศิษย์ว่า ท่านห่วงแกะ แต่ข้าพเจ้าห่วงพิธีกรรมอะไรทำนองนั้น
แต่จุดที่น่าสนใจนะคะแล้วก็ถือเป็นนวัตกรรมของขงจื๊อเลยก็คือ การให้ความหมายใหม่กับการทำพิธีกรรมค่ะ ท่านไม่ได้เน้นแค่ผลภายนอก อย่างเช่นการขอพรเทพเจ้า หรือว่าการรักษาลำดับชั้นทางสังคม แต่ท่านให้ความสำคัญกับสภาวะจิตใจภายในของผู้ปฏิบัติมากกว่าค่ะ ท่านตำหนิการทำพิธีโดยที่ไม่มีความเคารพหรือจิ้ง แล้วก็บอกว่าแก่นแท้ของพิธีไม่ได้อยู่ที่เครื่องเซ่น หรือดนตรีก็ไม่ได้อยู่ที่เครื่องดนตรี ความเคารพนี่แหละค่ะ คือตัวตัดสินว่าทำไปตามหน้าที่หรือว่าทำอย่างเข้าถึงแก่นจริง ๆ
อ๋อ หมายความว่าพิธีกรรมไม่ใช่แค่การแสดงออก แต่เป็นเครื่องมือฝึกฝนจิตใจด้วยอย่างนั้นเหรอครับ
ใช่ค่ะ เป็นการบ่มเพาะคุณค่าเลยเลยทีเดียว ขงจื๊อมองว่าการปฏิบัติตามหลี่เนี่ยช่วยควบคุมความปรารถนาที่มันไม่มีที่สิ้นสุด และที่สำคัญคือช่วยปรับเปลี่ยนสภาวะอารมณ์ด้วยค่ะ ในบันทึกพิธีกรรมมีตัวอย่างน่าสนใจนะคะ เช่นการที่อารมณ์ของผู้ปกครอง ควรจะเปลี่ยนไปตามบริบทของพิธี จากยินดีเป็นโศกเศร้า หรือจากปกติเป็นกังวลเมื่อต้องตัดสินคดี นี่คือการฝึกการตอบสนองทางอารมณ์ให้เหมาะสม หลี่ยังเปรียบเหมือนกับเขื่อนที่กั้นกิเลสตัณหาส่วนเกินทำให้เกิดพื้นที่สำหรับการไตร่ตรองแล้วก็พัฒนาตนเองค่ะ
ฟังดูเหมือนเป็นการฝึกจิตวิทยาเลยนะครับเนี่ย แล้วมันเชื่อมโยงกับการสร้างระบบคุณค่าได้อย่างไรครับ ที่ท่านยอมรับเนื้อแห้งมัดหนึ่งเป็นค่าเรียน หรือว่าไม่โค้งคำนับให้ของขวัญอื่นที่ไม่ใช่เนื้อแห้ง อันนี้คืออะไรครับ
อ๋อ นั่นคือการสร้างระบบคุณค่าทางเลือดค่ะ ที่อิงกับมาตรฐานทางพิธีกรรม ไม่ใช่คุณค่าทางโลกหรือว่าเงินทอง เนื้อแห้งมัดหนึ่งเนี่ยเป็นเครื่องเซ่นไหว้ในพิธีการยอมรับสิ่งนี้เป็นค่าเรียน ก็เลยเป็นการให้ความสำคัญกับระบบคุณค่านี้เหนือสิ่งอื่น การปฏิเสธของกำนันทางโลก หรือการเดินทางออกจากแคว้นเมื่อผู้ปกครองละเลยพิธีเซ่นไหว้ ก็เป็นการยืนยันจุดยืนยะค่ะ
อ๋อ เข้าใจแล้วครับ เหมือนกับว่าพิธีกรรมช่วยปรับมุมมองเราออกจากเรื่องวัตถุทำให้เห็นคุณค่าที่ต่างออกไป แล้วก็เปิดทางให้มุ่งเน้นการพัฒนาตนเองได้มากขึ้น
ถูกต้องค่ะ และนี่คือรากฐานสำคัญที่เชื่อมโยงไปสู่อุดมคติของวิญญูชน หรือจุนสื่อ ผู้ซึ่งควรจะอยู่เหนือการแสวงหาลาภยศเจริญทางโลก ดังที่ท่านเคยกล่าวไว้ว่า ความมั่งคั่งและสถานะสูงส่ง หากไม่ได้มาโดยชอบธรรม ข้าพเจ้าก็ไม่ยึดติด ความยากจนและต่ำต้อย หากไม่ได้มาโดยชอบธรรม ข้าพเจ้าก็ไม่หลีกหนี ประมาณนั้นค่ะ สรุปง่ายๆก็คือ การปฏิบัติหลีช่วยควบคุมความต้องการภายนอก และวางรากฐานทางจิตใจสำหรับการพัฒนาคุณธรรมภายในต่อไปค่ะ
น่าสนใจมากครับ พอพูดถึงการพัฒนาคุณธรรมภายใน ก็นำเราไปสู่อีกแก่นสำคัญเลยคือเรื่องคุณธรรม หรือเต๋อ หรือแบบแผนพฤติกรรมในอุดมคติที่เรียกว่ามรรควิถี หรือเต้าของวิญญูชน แนวคิดนี้ดูคล้ายๆ จริยศาสตร์คุณธรรมของทางตะวันตกเหมือนกันนะครับ
มีส่วนคล้ายกันค่ะ คือเน้นการบ่มเพาะอุปนิสัยที่ดีงาม ศิษย์ของท่านชื่อยูรอ เคยกล่าวไว้ทำนองว่า คนที่กตัญญูต่อพ่อแม่พี่น้อง หรือเซี่ยวกับตี้เนี่ย มักจะไม่สร้างปัญหาให้สังคม เพราะวิญญูชนให้ความสำคัญกับรากฐาน เมื่อรากฐานมั่นคงแล้วมรรควิถีก็จะเจริญงอกงามขึ้นมาเอง รากฐานที่ว่าก็คือคุณธรรมเหล่านี้นี่เอง ซึ่งขงจื๊อท่านก็ไม่ได้คิดขึ้นมาใหม่ทั้งหมดนะคะ แต่เป็นการนำอุดมคติที่มีอยู่แล้วมาปรับใช้ คุณธรรมหลักๆ ที่พูดถึงบ่อยๆ ในหลุนเว่ยก็จะมี 5 อย่าง คือเหรินหรือเมตตาธรรม อี้ ความถูกต้อง หลี่ ความเหมาะสมตามจารีต จื้อ ปัญญา และสิ้น ความซื่อสัตย์น่าเชื่อถือค่ะ
เรามาลองแกะทีละอย่างดีไหมครับ เริ่มที่เหรินหรือเมตตาธรรม นี่คืออะไรกันแน่ครับ
หรอ นี่เป็นคุณธรรมที่กว้างมากๆ ค่ะ หลักๆ เลยคือการปฏิบัติต่อผู้อื่น โดยคำนึงถึงใจเขาใจเรา บางทีก็แปลง่ายๆว่าการใส่ใจผู้อื่น แต่ในรายละเอียดอาจจะหมายถึงการปฏิบัติต่อคนอื่นเหมือนแขกสำคัญ การพูดน้อย ไม่ใช้คำพูดคมคายเกินไป มีความเคารพ ซื่อสัตย์อะไรแบบนี้ค่ะ ถือเป็นคุณธรรมที่ครอบคลุมที่สุด จนวิญญูชนยอมตายดีกว่าที่จะละทิ้งเหริน อาจมองได้ว่าเป็นการไม่เห็นแก่ตัว หรือการตัดสินใจโดยมองจากมุมของส่วนรวม ไม่ใช่แค่ตัวเองคนเดียว เรื่องที่มาของเหรินก็มีการตีความต่างกันไปนะคะ เมิงจื่อเชื่อว่ามาจากความสงสารเห็นใจโดยธรรมชาติ แต่ในหลุนวี่ดูจะเน้นการบ่มเพาะผ่านพิธีกรรมและคัมภีร์มากกว่าค่ะ อย่างที่บอกว่าโดยธรรมชาติคนเราใกล้กัน โดยการฝึกฝนจึงห่างกัน แล้วก็มักจะเชื่อมโยงเหรินเข้ากับความกตัญญู แล้วก็การปฏิบัติหลี่ เช่น การเอาชนะตนเองและกลับสู่ความเหมาะสมตามจารีตคือเหริน
ครับครับ ต่อมาคือ อี้ หรือความถูกต้อง อันนี้จะเน้นไปทางไหนครับ
อี้เนี่ยมักจะเกี่ยวข้องกับหน้าที่ความรับผิดชอบ โดยเฉพาะในตำแหน่งที่เป็นสาธารณะ การรักษาความซื่อสัตย์ ความยุติธรรม ไม่คอร์รัปชัน วิญญูชนจะคำนึงถึงความถูกต้องเมื่อเจอผลประโยชน์หรือกำไร ยอมลำบากดีกว่าที่จะทำผิด อี้ ถ้าผู้มีอำนาจยึดมั่นในอี้แล้ว ประชาชนก็จะเชื่อฟังค่ะ อี้ก็คือการไม่เห็นแก่ตัวรูปแบบหนึ่ง แต่จะเน้นไปที่ความมั่นคงไม่หวั่นไหวต่อสิ่งล่อใจต่างๆ ค่ะ
เหมือนเคยได้ยินเรื่องเล่าขำๆแต่ชวนคิดในอาหารไฟจื่อที่เกี่ยวกับอี้ด้วยใช่ไหมครับ เรื่องลูกทอกับข้าวฟ่าง
อ๋อ ใช่ค่ะ เรื่องนั้นน่าสนใจมาก ขงจื๊อได้รับลูกทอมาพร้อมกับเมล็ดข้าวฟ่าง ซึ่งปกติใช้ขัดลูกทอให้เงา แต่ท่านกลับกินข้าวฟ่างก่อน เพราะในพิธีเซ่นไหว้เนี่ยข้าวฟ่างถือเป็นของสูงค่า การเอาของสูงค่ามาขัดถูของที่ต่ำกว่า อย่างลูกทอ ถือเป็นการขัดขวางความถูกต้องหรืออี้นั่นเอง ถึงแม้จะเป็นเรื่องแต่งขึ้นมาเพื่อล้อเลียนนะคะ แต่มันก็ชี้ให้เห็นแก่นของอี้ คือการยึดมั่นในระบบคุณค่าทางพิธีกรรม เหนือกว่าความสะดวกหรือผลประโยชน์ทางวัตถุค่ะ
แล้วเหรินกับอี้เนี่ยมันไปด้วยกันได้เสมอไหมครับ มีโอกาสขัดแย้งกันไหม
เป็นคำถามที่ดีค่ะ บางตำราก็มองว่าอาจจะขัดแย้งกันได้นะคะ เช่น ความเมตตาต่อคนในครอบครัว อาจจะไปขัดกับความถูกต้องในหน้าที่ราชการ แต่ในหลุนอวีเองเนี่ยไม่ค่อยปรากฏความขัดแย้งนี้ชัดเจนนัก อาจจะเพราะว่ามักพูดถึงในบริบทที่ต่างกัน เหรินอาจจะเน้นเรื่องส่วนตัวเรื่องครอบครัว ส่วนอี้ก็จะเน้นเรื่องหน้าที่การงาน แต่สุดท้ายแล้วทั้งสองอย่างก็ผลักดันให้คนทำตามแบบแผนวัฒนธรรมที่ดีงามเหมือนกันค่ะ
เข้าใจครับ คุณธรรมตัวที่ 3 คือ หลี่ หลี่อีกครั้ง แต่คราวนี้ในความหมายความเหมาะสมตามจารีต ไม่ใช่ตัวพิธีกรรมโดยตรงแล้วใช่ไหมครับ
ถูกต้องค่ะ หลี่ในที่นี้คือความรู้สึกไวต่อสถานะทางสังคมของตนเองแล้วก็ของผู้อื่น และความเต็มใจที่จะแสดงบทบาทตามธรรมเนียมอย่างเหมาะสม ครอบคลุมทั้งพิธีการแล้วก็มารยาทในชีวิตประจำวันเลย ขงจื๊อให้ความสำคัญกับรายละเอียดมากๆนะคะ เช่น เรื่องสีเสื้อผ้า หรือการบอกว่าอย่าดู อย่าฟัง อย่าพูด อย่าทำถ้าไม่สอดคล้องกับหลี่ แสดงว่าธรรมเนียมเหล่านี้มันช่วยบ่มเพาะคุณธรรม แต่ท่านก็ย้ำนะคะว่าทำแต่เปลือกนอกอย่างเดียวไม่ได้ ต้องมีความรู้สึกที่จริงใจประกอบด้วย เช่น พิธีที่ไร้ความเคารพ หรือการไว้ทุกข์โดยไม่เศร้าโศกจริง ๆ ก็ไม่มีความหมายค่ะ
การเรียนรู้หลี่นี่เหมือนเป็นส่วนหนึ่งของการศึกษาเพื่อเป็นผู้ดีหรือเป็นข้าราชการเลยนะครับ
ใช่ค่ะ ขงจื๊อสรุปหลักการศึกษาไว้ว่า เริ่มต้นด้วยบทกวี ซือจิง ตั้งมั่นด้วยหลี่ สมบูรณ์ด้วยดนตรี ท่านเน้นให้ลูกชายเรียนรู้ซือจิง เพื่อให้สื่อสารเป็น แล้วก็เรียนหลี่เพื่อให้วางตัวได้ การให้คุณค่ากับความรู้รอบด้านนี้เองที่ทำให้ขงจื๊อกลายเป็นสัญลักษณ์ของการศึกษาไปค่ะ
ตัวที่ 4 จื้อ หรือปัญญา อันนี้เกี่ยวกับอะไรครับ
จื้อคือความสามารถในการประเมินผู้คนและสถานการณ์ได้อย่างถูกต้องค่ะ ช่วยให้แยกแยะคนดีคนชั่วได้ รู้ว่าควรจะช่วยเหลือใคร ไม่ควรไปยุ่งกับใคร เป็นการรู้จักผู้อื่นนั่นเอง นอกจากนี้ยังหมายถึงการเข้าใจสถานการณ์ทางศีลธรรมด้วยทำให้มั่นใจในการทำความดีไม่สับสน อย่างที่ท่านว่า รู้ก็ว่ารู้ไม่รู้ก็ว่าไม่รู้ นี่แหละคือความรู้ ผู้มีปัญญาย่อมไม่หลงงมงายค่ะ
ครับ สุดท้ายคือ ซิ่น ความซื่อสัตย์น่าเชื่อถือ อันนี้ดูจะเข้าใจง่าย แต่ก็สำคัญมากใช่ไหมครับ
สำคัญอย่างยิ่งเลยค่ะ ซิ่นทำให้คนอื่นไว้วางใจ ไม่ว่าจะเป็นเพื่อนหรือผู้ปกครองกับผู้อยู่ใต้ปกครอง ถ้าไม่มีซิ่นแล้วเนี่ยคำแนะนำดีๆ ก็อาจจะกลายเป็นการใส่ร้าย การปกครองก็กลายเป็นการกดขี่ขุดรีดไป ขงจื้อถึงก็บอกว่าความน่าเชื่อถือเนี่ยสำคัญต่อรัฐยิ่งกว่าอาหารหรืออาวุธเสียอีกนะคะ เพราะถ้าประชาชนไม่เชื่อถือแล้วรัฐก็อยู่ไม่ได้ค่ะ
โห คุณธรรม 5 อย่างนี้ เหริน อี้ หลี่ จื้อซิน ดูเหมือนเป็นชุดที่สมบูรณ์ในตัวเองเลยนะครับ
พันระหว่างคุณธรรมเหล่านี้ยังไม่ชัดเจนเป็นระบบขนาดนั้นนะคะ บางทีเหรินก็ใช้ในความหมายกว้างๆที่รวมอย่างอื่นไว้ด้วย บางทีก็แยกกล่าวกันไปตามบริบท แล้วก็ยังมีคุณธรรมอื่นๆที่สำคัญอีกเช่น ความจงรักภักดี หรือจง ความกล้าหาญหรือหย่งด้วยค่ะ
มีประเด็นเรื่องการตีความบางข้อความให้คล้ายๆ กับกฎทอง Golden Rule ด้วยใช่ไหมครับ ที่ว่าอย่าทำกับคนอื่นในสิ่งที่ตัวเองไม่ชอบ
ใช่ค่ะ มีการเปรียบเทียบกันบ่อย แต่ก็มีข้อสังเกตนะคะว่า ข้อความเหล่านี้อาจจะดูเป็นนามธรรมแล้วก็สากลไปหน่อย ซึ่งต่างจากสไตล์การสอนผ่านบทสนทนาตามสถานการณ์ที่เป็นปกติในหลุนหวี่ แล้วพอไปเทียบกับข้อความคล้ายๆ กันในตำราอื่น อย่างต้าเสวียในบันทึกพิธีกรรม นี่ดูเหมือนจะเน้นไปที่การเป็นแบบอย่างที่ดีของผู้ปกครองมากกว่า คือผู้ปกครองควรจะเรียกร้องจากคนอื่น ในสิ่งที่ตัวเองมี แล้วก็ตำหนิในตัวคนอื่น เฉพาะสิ่งที่ตัวเองไม่มี มันเป็นเรื่องของการโน้มน้าวใจด้วยการกระทำไม่ใช่กฎสากลนามธรรมแบบกฎทองเสียทีเดียวค่ะ นี่ก็เป็นอีกตัวอย่างของความซับซ้อนในการตีความนะคะ
เข้าใจเลยครับ ทีนี้มาถึงส่วนสุดท้ายที่เชื่อมโยงคุณธรรมเข้ากับการเมืองและสังคม คือเรื่องครอบครัวและรัฐ ขงจื๊อนำแนวคิด อานัตแห่งสวรรค์ หรือเทียนมิ่ง เทียนมิ่ง ของราชวงศ์โจวมาปรับใช้อย่างไรบ้างครับ
แนวคิดเดิมก็คือ สวรรค์ หรือเทียน เจียนจะมอบอำนาจให้ผู้ปกครองที่มีคุณธรรม หรือเต๋อ ขงจื๊อนำแนวคิดนี้มาเชื่อมโยงกับโครงสร้างสังคม โดยเฉพาะครอบครัวค่ะ ท่านมองว่าความสัมพันธ์และความรับผิดชอบในครอบครัวเนี่ยเป็นรากฐานของการเมืองเลย ท่านเชื่อมโยงความกตัญญูหรือเซี่ยว ต่อพ่อแม่เข้ากับความจงรักภักดี หรือจงต่อผู้ปกครอง ดังที่กล่าวไปในตอนต้นว่า ความกตัญญูเป็นรากฐานสำคัญของบุคคล ซึ่งหมายถึงรากฐานคุณธรรมที่จะนำไปสู่สังคมที่สงบสุขค่ะ
ท่านได้ขยายความหมายของความกตัญญูหรือเซี่ยวด้วยใช่ไหมครับ จากเดิมที่เป็นแค่พิธีเซ่นไหว้บรรพบุรุษ
ใช่ค่ะ ท่านขยายให้ครอบคลุมถึงการปฏิบัติต่อพ่อแม่ที่ยังมีชีวิตอยู่ด้วย โดยเน้นการทำตามหลี่ ทั้งตอนที่ท่านยังมีชีวิตอยู่ ตอนจัดงานศพ แล้วก็ตอนเซ่นไหว้หลังจากเสียชีวิตไปแล้ว ท่านยังให้เหตุผลสนับสนุนการไว้ทุกข์3 ปีว่า เป็นการแสดงความระลึกถึงช่วงเวลาที่พ่อแม่เลี้ยงดูอุ้มชูเราตอนเป็นทารก เป็นการยกระดับเซี่ยว ให้เป็นแบบแผนพฤติกรรมที่กว้างขึ้นของวิญญูชนค่ะ มีข้อสังเกตจากนักประวัติศาสตร์ความคิดชื่อเฉินหลายนะคะ ว่าในยุคหลังๆเนี่ยมีการรวมชุดคุณธรรม 2 ชุดเข้าด้วยกัน ชุดหนึ่งเป็นคุณธรรมทางการเมืองของผู้ปกครอง อีกชุดเป็นคุณธรรมในครอบครัว ขงจื๊อท่านก็เลยต้องพยายามหาจุดสมดุลระหว่างหน้าที่ต่อครอบครัวกับหน้าที่ต่อรัฐ เช่น มีกรณีที่ท่านตำหนิศิษย์ชื่อเจิงจือที่ยอมให้พ่อตีอย่างรุนแรงเกินไป โดยอธิบายว่าเรามีหน้าที่ต่อพ่อคือความกตัญญู แต่ก็มีหน้าที่ต่อผู้ปกครองด้วย คือความจงรักภักดี ซึ่งรวมถึงการรักษาชีวิตร่างกายตัวเองไว้เพื่อรับใช้บ้านเมืองด้วย เป็นการถ่วงดุลอำนาจของบิดาค่ะ
และถ้าเกิดหน้าที่สองอย่างนี้มันขัดกันจริงๆเหรอครับ อย่างเรื่องจือกงผู้ซื่อตรงที่ไปฟ้องว่าพ่อตัวเองขโมยแกะ อันนั้นเป็นยังไงครับ
โอ้ นั่นเป็นตัวอย่างคลาสสิกเลยค่ะ ขงจื๊อมองว่าถึงแม้การขโมยจะเป็นสิ่งผิด แต่การที่ลูกไปฟ้องพ่อ หรือพ่อปิดบังให้ลูกเนี่ย ถือเป็นความซื่อตรงในอีกความหมายหนึ่ง ซึ่งสะท้อนความสัมพันธ์ในครอบครัว ท่านไม่ได้บอกว่าให้ละเมิดกฎหมายนะคะ แต่ชี้ให้เห็นว่าต้องหาความสมดุล ระหว่างกฎเกณฑ์ของรัฐ กับความผูกพันในครอบครัว ซึ่งเป็นการปรับแนวคิดเซี่ยว ให้ซับซ้อนขึ้นตามความเป็นจริงค่ะ
อ๋อ ความเชื่อมโยงระหว่างความกตัญญูเซี่ยว กับความจงรักภักดี จงนี่เองสินะครับ ที่ทำให้นักสังคมวิทยามองว่า รัฐมักจะส่งเสริมสองอย่างนี้คู่กันไป เพื่อให้คนรู้สึกผูกพันและรับผิดชอบ ทั้งต่อครอบครัวและรัฐ
ถูกต้องค่ะ กลับไปที่เรื่องอนัตติสวรรค์อีกนิดนะคะ ในยุคหลังๆ ความหมายก็เปลี่ยนไปเหมือนกัน จากเดิมที่เชื่อว่าสวรรค์จะเข้ามาแทรกแซงโดยตรง ก็เปลี่ยนมาเป็นการดูผลของการปกครองที่ดี แล้วก็ความรู้สึกของประชาชน เป็นเครื่องยืนยันความชอบธรรมแทน ชีวิตของขงจื๊อเองที่ไม่ประสบความสำเร็จทางการเมืองทั้งๆที่มีคุณธรรม ก็อาจจะเป็นส่วนหนึ่งที่ทำให้เกิดการตีความใหม่นี้ด้วยนะคะ มีแนวคิดเรื่องกษัตริย์ไร้บัลลังก์หรือสู้หวัง สู้หวังเกิดขึ้น คือถึงแม้ท่านไม่ได้ครองราชย์จริง ๆ แต่คำสอนของท่านก็มีอิทธิพลยิ่งกว่ากษัตริย์เสียอีก บทบาทของสวรรค์จึงดูเป็นนามธรรมมากขึ้น เป็นเหมือนผู้กำหนดแบบแผนทางศีลธรรม มากกว่าจะเป็นผู้แทรกแซงโดยตรงอย่างที่ท่านว่า สวรรค์จำเป็นต้องพูดอะไรด้วยเหรอ
อ๋อ ครับครับ ดังนั้นเวลาขงจื๊อพูดเรื่องสวรรค์กับผู้ปกครอง ก็เหมือนเป็นการกระตุ้นให้ผู้ปกครองหันมาสำรวจคุณธรรมของตัวเอง และก็ดูแลประชาชนให้ดี มากกว่าจะเป็นเรื่องอิทธิฤทธิปาฏิหาริย์
ใช่ค่ะ แนวคิดเรื่องอนัตติสวรรค์ถูกปรับให้กว้างขึ้น ครอบคลุมถึงคุณธรรมส่วนบุคคลของทุกคน ไม่ใช่แค่ผู้ปกครองสูงสุด การแสดงออกซึ่งคุณธรรมเช่น ความอ่อนน้อม ความกตัญญู กลายเป็นเครื่องพิสูจน์ความเหมาะสมในบทบาทต่างๆ ค่ะ
ซึ่งก็นำไปสู่แนวคิดเรื่อง 5 ความสัมพันธ์หรืออู่ลุน ที่สำคัญในยุคหลังๆ ใช่ไหมครับ เช่น ผู้ปกครองผู้อยู่ใต้ปกครอง พ่อแม่ลูก สามีภรรยา พี่น้อง แล้วก็เพื่อนเพื่อน การทำหน้าที่ในแต่ละบทบาทให้ดีกลายเป็นหัวใจสำคัญของจริยธรรมแบบขงจื๊อ ที่บางคนเรียกว่า Role Ethics คือเน้นการทำตามหน้าที่ในสังคม มากกว่าการคิดหาเหตุผลนามธรรม
สรุปได้ว่าขงจื๊อได้นำมรดกทางความคิดที่มีอยู่เดิม ทั้งเรื่องพิธีกรรม คุณธรรม ความกตัญญู อนัตติสวรรค์ มาตีความแล้วก็ปรับใช้ให้เข้ากับบริบทที่เปลี่ยนไป โดยเน้นว่าการแสดงออกซึ่งคุณธรรมผ่านบทบาททางสังคมที่เหมาะสม คือสิ่งยืนยันความชอบธรรมในการดำรงอยู่และใช้อำนาจ ทั้งในระดับบุคคล ครอบครัวและรัฐค่ะ
ฟังทั้งหมดแล้วนะครับ ภาพของขงจื๊อนี่ซับซ้อนแล้วก็น่าสนใจกว่าที่เคยเข้าใจมากเลยครับ ตั้งแต่การเป็นบุคคลในประวัติศาสตร์ที่ข้อมูลบางส่วนก็ยังไม่ค่อยชัดเจน การเป็นสัญลักษณ์ที่ถูกตีความใหม่ครั้งแล้วครั้งเล่า ไปจนถึงแก่นปรัชญาที่เน้นการบ่มเพาะจิตใจผ่านพิธีกรรมหรือหลี่ การสร้างคุณธรรมหลักๆ เหลิน อี้ หลี่ จื้อ ซิ่น และการเชื่อมโยงจริยธรรมในครอบครัวอย่างเซี่ยว เข้ากับการเมืองหรือเทียนมิ่ง ทั้งหมดนี้ทำให้เห็นเลยครับว่าทำไมท่านถึงยังคงมีอิทธิพลมาจนถึงทุกวันนี้ แม้ว่าจะมีการถกเถียงตีความกันอยู่ตลอดเวลาก็ตาม
ใช่ค่ะ และเพื่อเป็นการทิ้งท้ายให้เราได้ลองขบคิดกันต่อนะคะ จากที่เราเห็นว่าคำสอนของขงจื๊อนั้นมันไม่ตายตัว แล้วก็มีการตีความเปลี่ยนแปลงไปตามยุคสมัย ตามวัฒนธรรมคำถามที่น่าสนใจก็คือ ในอนาคตข้างหน้า สังคมหรือวัฒนธรรมอื่น ๆ จะยังคงหยิบยืม ปรับเปลี่ยน หรือตีความขงจื๊อเพื่อตอบโจทย์ปัญหาและความท้าทายของตัวเองต่อไปอีกหรือไม่ แล้วจะตีความเป็นในทิศทางไหน แง่มุมไหนที่เราคุยกันในวันนี้ อาจจะถูกเน้นย้ำมากขึ้น หรืออาจจะถูกมองข้ามไปเลยก็ได้นะคะ นี่อาจจะเป็นสิ่งย้ำเตือนว่าขงจื๊อใช่ไม่ใช่แค่บุคคลในอดีต แต่เป็นสัญลักษณ์ที่มีชีวิตชีวา และพร้อมที่จะถูกให้ความหมายใหม่ได้เสมอค่ะ